โรงเรียนโนนชาดหนองช้างน้ำ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนโนนชาดหนองช้างน้ำ ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสอง ตำบลดงเค็ง อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต สาม เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบเจ็ด คน ข้อมูลด้านบุคลากร โรงเรียนโนนชาดหนองช้างน้ำ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบสาม คน ประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง คน ข้าราชการครู ห้า คน พนักงานราชการ สอง คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน ผู้ช่วยครูผู้ดูแลเด็กระดับปฐมวัย หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน บริหารงานโดย นางพัชราภรณ์ช่างเกวียน ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนชาดหนองช้างน้ำ อัตลักษณ์โรงเรียน มารยาทดี เอกลักษณ์โรงเรียน สิ่งแวดล้อมศึกษา สีประจำโรงเรียน ขาวเขียว วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษา ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขับเคลื่อนงานด้วยความสุข โรงเรียนโนนชาดหนองช้างน้ำ แบ่งโครงสร้างการบริหารงานเป็น สี่ ฝ่าย ได้แก่ ด้านการบริหารงานวิชาการ ได้มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ดำเนินการจัดการเรียนการสอน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ตลอดจนการวัดและประเมินผล ส่งเสริมให้มีการศึกษานักเรียนรายบุคคล จัดนิเทศการศึกษาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดทำระบบประกันคุณภาพภายใน และมาตรฐานการศึกษา สนับสนุนส่งเสริมด้านการเข้าร่วมแข่งขันวิชาการของนักเรียน ทั้งในระดับโรงเรียน ระดับเขตพื้นที่ และระดับอื่นๆ ตามโอกาส ด้านการบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนมีการจัดทำแผนปฏิบัติการใช้จ่ายเงิน ตามงบประมาณที่ได้รับจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีระบบการจัดทำบัญชีการรับเงิน การเก็บรักษาเงิน และการจ่ายเงินเป็นปัจจุบัน ตามระเบียบการเงินและพัสดุอย่างโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ ด้านการบริหารงานบุคคล มีการจัดวางแผนอัตรากำลังตามที่กคศกำหนด ดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงาน และส่งเสริมการขอมีหรือขอเลื่อนวิทยฐานะของบุคลากร ตลอดจนส่งเสริมด้านวินัย คุณธรรมจริยธรรม สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านการบริหารงานทั่วไป มีการพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ พัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษา ดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม พร้อมระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ตลอดจนดูแลกิจการนักเรียน สภานักเรียน และประสานงานกับทุกภาคส่วน เพื่อพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพ และประสิทธิภาพอย่างยั่งยืน ผลการพัฒนางานประกันคุณภาพภายใน และมาตรฐานการศึกษา มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพเด็ก และคุณภาพผู้เรียน ผลการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา ระดับปฐมวัย อยู่ในระดับดีเลิศ เด็กประถมวัยในโรงเรียนโนนชาดหนองช้างน้ำ มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย การเจริญเติบโตตามวัย มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐาน เด็กมีสุขนิสัยที่ดี เคลื่อนไหวร่างกายอย่างคล่องแคล่ว สามารถใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก ใช้มือกับตาประสานสัมพันธ์กันได้ดี สามารถดูแลรักษาความสะอาดของร่างกายและช่องปาก และช่วยเหลือตนเองได้ เช่น การเข้าห้องน้ำ การใส่รองเท้า การเก็บที่นอน การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และอาหารเสริมนม สามารถบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตนเอง บุคคลอื่น และสถานที่ได้ดี ฟัง พูด สื่อสาร โต้ตอบ ตั้งคำถาม และเล่าเรื่องราวอย่างต่อเนื่องได้ ผลการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน อยู่ในระดับดี โรงเรียนโนนชาดหนองช้างน้ำ มุ่งเน้นให้นักเรียน มีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ รวมทั้งยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ส่งเสริมความสามารถในการคิดวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณ ส่งเสริมให้มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ การสื่อสาร และการมีความรู้ทักษะพื้นฐาน มีเจตคติที่ดีต่ออาชีพ เน้นให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามสถานศึกษากำหนด ทั้งนี้มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จะเน้นการปฏิบัติ เน้นทักษะในการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีพัฒนาการเต็มศักยภาพ มีสื่อด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัย จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนมีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี มีความกล้าแสดงออก และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข มาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ ผลการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการศึกษาระดับประถมวัย อยู่ในระดับดีเลิศ ทั้งนี้สถานศึกษามีการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ พันธกิจสอดคล้องกับสภาพปัญหาความต้องการของสถานศึกษาและชุมชน มอบหมายงานอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้บริหารให้คำปรึกษา ติดตาม นิเทศ ประเมินผลการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ พัฒนางานอย่างต่อเนื่อง เน้นการส่งเสริมความรู้ทักษะกระบวนการด้านวิชาการของผู้เรียนอย่างรอบด้าน ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะวิชาการทางด้านดนตรี กีฬา และอาชีพอย่างเต็มศักยภาพ ตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน สามารถนำความรู้และทักษะไปใช้ในการดำรงชีวิตได้ มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญตามมาตรฐานตำแหน่ง จัดอบรมเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ส่งเสริมให้ครูพัฒนาทักษะตามความสนใจ จัดให้มีชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาและจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ให้มีความเหมาะสมสวยงาม ปลอดภัย สร้างสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ตรวจสอบความมั่นคง แข็งแรง ปลอดภัยของวัสดุอุปกรณ์อาคารสถานที่ ให้พร้อมต่อการใช้งาน คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้เรียน ข้อมูลสารสนเทศมีความถูกต้องครบถ้วน ทันสมัย นำไปประยุกต์ใช้ได้ ดำเนินการอย่างเป็นระบบ สามารถนำมาใช้งานได้จริง มีการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ผ่านโซเชียลมีเดีย ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องหรือผู้ที่สนใจ สามารถเข้าถึง เข้าชม ข้อมูลและติดต่อประสานงานได้ มาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ และการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผลการประเมินคุณภาพภายในของระดับปฐมวัย อยู่ในระดับดีเลิศ โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความยืดหยุ่นและสอดคล้องกับบริบท มีการออกแบบแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ผ่านการเล่น ส่งเสริมการพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กทั้งสี่ด้าน ผ่านการบูรณาการตามธรรมชาติของเด็กที่เรียนรู้ด้วยประสาทสัมผัส และการลงมือปฏิบัติ มีการจัดกิจกรรมบูรณาการ ส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และประสบการณ์สำคัญที่เหมาะสมกับวัย ผลการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน อยู่ในระดับดี โดยจัดห้องเรียนทุกห้องด้วยการสร้างบรรยากาศให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม มีความสุข และมีความพร้อมในการเรียนรู้ ครูจัดการเรียนการสอนที่สร้างโอกาสให้ผู้เรียนทุกคน มีส่วนร่วมและได้ลงมือปฏิบัติจริง จัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย มีการใช้สื่อการเรียนการสอน นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการประเมินคุณภาพและประสิทธิภาพของสื่อการเรียนการสอนที่ใช้ พร้อมทั้งนำผลไปพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ผู้สอนร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ พี แอล ซี และนำไปปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง อย่างต่อเนื่องและจริงจัง ผลงานหรือรางวัลของสถานศึกษา โรงเรียนโนนชาดหนองช้างน้ำ ได้รับรางวัลโรงเรียนสีเขียว โรงเรียนต้นแบบด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลโรงเรียนที่มีผลการดำเนินงานยอดเยี่ยม ตามมาตรฐานโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อพัฒนาที่ยั่งยืน ผ่านคลิปวิดีโอ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลโรงเรียนสีเขียวเบอร์ ห้า และเบอร์ ห้า ระดับสี่ดาว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับประเทศ จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ได้รับรางวัลผลงานที่มีคุณภาพ ระดับสพฐ ด้านการมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ของโรงเรียนขนาดเล็ก ได้รับรางวัลโรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ ในการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติด้านที่ หนึ่ง วิถีคนดี ทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ ผลการประกวดผลงานสื่อสร้างสรรค์ คลิปวิดีโอสั้น เสริมสร้างแรงบันดาลใจ สืบสานต่อยอดความดีที่ยั่งยืน ภายใต้หัวข้อ วิถีเด็กไทย น้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต สาม ได้รับรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับปฐมวัย รอบที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น รักษาระดับเพชรปีที่ หนึ่ง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น ได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับดีเด่น โรงเรียนขนาดเล็ก ระดับสพฐ และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง จากการคัดเลือกผลงานนวัตกรรมการจัดการศึกษา หรือวิธีการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต สาม การพัฒนารูปแบบ Spirit โฟร์ Care Model เพื่อใช้ในการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก โนนชาดหนองช้างน้ำงามสิ่งแวดล้อม ร่มไม้หอมเย็นใจไม่เป็นสอง มารยาทดีเด็กนอบน้อมทุกครรลอง ทั้งประคองคุณธรรมนำจิตใจ